สุรพงษ์เล็งหารือคลัง ปรับโครงสร้างหนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย หวังหลุดขาดทุนสะสมนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับงบประมาณในการขาดทุนสะสมของแต่ละปีนะครับท่านผู้ชม กับองค์กรรถไฟนะครับ และเกี่ยวกับโครงการต่างๆของการรถไฟด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ นายสุรพงษ์ลุยปรับโครงสร้างหนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย หวังดันองค์กรหลุดขาดทุนสะสม สองจุดสาม แสนล้านบาท เล็งหารือกระทรวงการคลัง ปิดบันทึกหนี้เสียจากการบริการรถไฟเชิงสังคม คาดได้ข้อสรุปในปี สองห้าหกแปด พร้อมบริการจัดการที่นั่งโดยสารใหม่ ปรับเพิ่มสัดส่วนบริการเชิงพาณิชย์เพื่อหารายได้นะครับท่านผู้ชม นายสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยถึงแนวทางขับเคลื่อนแผนฟื้นฟูกิจการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.โดยระบุว่าปัจจุบันพบว่ารฟท.มีหนี้สะสมสูงระดับถึง สองจุดสาม แสนล้านบาท ซึ่งสาเหตุบางส่วนมาจากการวิ่งให้บริการรถไฟเชิงสังคม และข้อเท็จจริงพบว่าภาครัฐจ่ายเงินอุดหนุนบริการสาธารณะ พี เอส โอ ไม่ครบตามที่กำหนดนะครับ โดยจากการบันทึกทางบัญชีของการรถไฟแห่งประเทศไทย มีการระบุขอเงินอุดหนุน พี เอส ไอ ปีละ ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านต่อปี แต่ได้รับงบประมาณอุดหนุนเพียงปีละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านต่อปี ส่วนต่างที่เหลือจึงถูกบรรจุเป็นหนี้สะสม ซึ่งขณะนี้กระทรวงมีนโยบายในการเจรจาร่วมกับกระทรวงการคลัง พร้อมสำนักงบประมาณ และสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สะสมจากการจัดสรรเงินอุดหนุน พี เอส ไอ ไม่เพียงพอ ตอนนี้ส่วนตัวต้องการหารือแนวทางปรับรายละเอียดทางบัญชีของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อไม่นำเอาบริการรถไฟเชิงสังคม ไปบรรจุเป็นหนี้แต่ละปีของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพราะเรื่องนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยให้บริการเพื่อสังคม ซึ่งเชื่อว่าแนวทางนี้จะสามารถเป็นไปได้ ต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน ว่าสามารถดำเนินการได้หรือไม่ หากมีการหารือแล้วเสร็จ เชื่อว่าจะช่วยปลดหนี้ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นอิสระโดยที่ไม่กระทบต่อการบริการของผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชม นายสุรพงษ์กล่าวต่อว่า เรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ของรฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทย จะต้องเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.รับทราบ เพราะหากไม่แก้ไขในเรื่องนี้ จะทำให้รฟท.หรือการรถไฟกลายเป็นจำเลยประเด็นการบริหารธุรกิจไม่ได้ จนเกิดหนี้ทั้งที่เป็นนโยบายเพื่อสังคม ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล โดยเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้นั้น คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในปี สองห้าหกแปด ขณะที่แนวทางในการจัดตั้งกองทุนเพื่อซื้อหนี้รฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทย รวมไปถึงการยกเลิกบริการรถไฟเชิงสังคม เพื่อยกเลิกการขอรับเงินอุดหนุน พี เอส โอ จากภาครัฐ ส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้เป็นแนวคิดที่อยากดำเนินการ เพราะไม่ต้องการเห็นการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.อยู่ในสภาพองค์กรขาดทุนต่อไป แต่จะดำเนินการอย่างไรคงต้องหาแนวทาง และจัดหาพันธมิตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมด้วย ทั้งนี้ ปัจจุบันบริการรถไฟเชิงสังคมได้กำหนดให้ผู้โดยสารใช้บริการ ยี่สิบหก ล้านที่นั่งต่อปี แต่ปัจจุบันพบว่ามีผู้โดยสารมาใช้บริการเพียง สิบแปดจุดเจ็ด ล้านที่นั่งต่อปี โดยขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.มีแนวคิดทยอยปรับรูปแบบการให้บริการ โดยบริหารจัดการที่นั่งโดยสาร จัดสรรที่นั่งรองรับบริการเชิงสังคมให้สอดคล้องต่อความต้องการที่แท้จริง และปรับที่นั่งที่เหลือราว เจ็ดจุดสาม ล้านที่นั่งต่อปี มารองรับความต้องการบริการเชิงพาณิชย์เพื่อหารายได้นะครับ นอกจากนี้ หากร่างพระราชบัญญัติกรมการขนส่งทางราง พศ มีผลบังคับใช้ รวมทั้งมีการเปิดให้บริการรถไฟทางคู่ และโครงการระบบรางอื่นๆเพิ่มขึ้น จะสร้างโอกาสทางการหารายได้แก่รฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทย จากการปลดล็อกกฎหมายให้เอกชนเข้ามาเดินรถด้านระบบขนส่งทางราง ส่งผลให้เกิดการใช้ประโยชน์จากระบบขนส่งทางรางเพิ่มขึ้น เจ จ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันที่มีการใช้ประโยชน์อยู่กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแนวทางสร้างรายได้ให้กับรฟท.หรือการรถไฟเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างปลดหนี้ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ขาดทุนสะสม สองจุดสาม แสนล้านนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ